สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบฉันอีก วันนี้ฉันจะมาอ่านบทที่ 8 เรื่องภูมิใจภาษาไทยของเรา ฉันจะเริ่มแล้วค่ะ บทนี้ชี้คุณค่าเรียงภาษาน่าภูมิใจ เรามีภาษาใช้คู่ชาติไทยมาเนิ่นนาน พ้องรูปและพ้องเสียงอีกสำเนียงคำพื้นบ้าน บางคำก็งดอ่าน แม้เห็นเรียงเคียงกันมา รัฐบาลประกาศให้วันที่ 29 กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันภาษาไทยแห่งชาติ โรงเรียนของน้ำผึ้งมีการจัดกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ เหมือนเช่นทุกปี เช่นการโต้วาที การประกวดแต่งเรียงความและคำประพันธ์ การทายปัญหาคำศัพท์จากพจนานุกรม การแข่งขันอ่านออกเสียงการจัดป้ายนิเทศแสดงผลงานของนักเรียน เด็กๆมาช่วยกันเตรียมงานล่วงหน้าในวันหยุดในน้ำผึ้งและเพื่อนๆกลุ่มหนึ่ง ซึ่งรับหน้าที่จัดป้ายนิเทศ พากันมาแต่เช้า เอ๊ะ ป่านนี้ทำไมตู่ไม่มาสักที เห็นว่าจะไปซื้อไส้กรอกปิ้งและแล้วหายไปเลย มานูนแล้ว เป็นอะไรตู่หน้ามุ่ยเลย แล้วไส้กรอกล่ะ ตู่ชูไส้กรอกให้เพื่อนดู พร้อมพูดด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด ดูสิ เราบอกแม่ค้าว่าเอาไส้กรอกไม่ หกไม้ แต่แม่ค้าเอาไส้กรอกไม่ไหม้มาให้เราทั้งนั้นเลย ขอเปลี่ยนก็ไม่ยอม แม่ค้าบอกว่าก็เราสั่งอย่างนี้ก็ต้องเอาอย่างนี้ไป เพื่อนๆงงไปชั่วครู่ แต่แล้วก็หัวเราะกันจนแทบกลิ้ง ไม้ไม่ไหม้จะไม่ไหม้เสียงตัวกันนี่นา ขณะที่เด็กๆกำลังตัดตัวอักษรเตรียมจัดป้าย เสียงใครคนหนึ่งบ่นดังๆ สระโอหายไปไหน เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย เป้งได้ยินแว่วๆ รีบหันมาตอบทันที โอไปตักน้ำที่สระ จบคำพูดของเป้ง เพื่อนๆหัวเราะกันตัวงออีก สระโอจะเดินไปสระน้ำได้อย่างไรเป้ง เราถามหาตัวสระไม่ได้ถามหานายโอ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วเจอกันอีก บ๊ายบาย